เฮ้ยโดนไอ้เหี้ยโดนโดน
หลุดโอ้ยอะไรเนี่ย
โดนโดนอุ้ยอุ้ยอุ้ย มอเตอร์ไกด์เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยกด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 ใหญ่เลย
ตกลงปรากฏหรือปลากระสูบ
ปรปรากฏปรากฏเอ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 ยังไงเฮ้ยยังไงลูก ยังไงเนี่ยมันยังไงเนี่ย
เอาสองตัวเหรอ
ใช่ใช่ใช่โทษทีโทษที
เฮ้ยผมได้ต้อมบิดอีกตัวครับเพื่อนเพื่อน
ตีตีไปก่อนตีไปก่อนตีไปก่อน มาพันกันมาพันกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอารูดมารูดเดี๋ยวมันรูดลงไปเอง เดี๋ยวมันรูดลงไปเองเดี๋ยวมันรูดลงไปเอง
<laughs> เฮ้ยน้าปลาผม
ปลาผมนี่เบ็ดผมอยู่เนี่ย
เอ้ยน้า
เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเบาเบามันมันได้เข้าปากมันไม่ได้เข้าปากมันโฉบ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 
อ่ะ อืม โอ้โห
ผมตกได้เนี่ย
<laughs> ปลาผมนี่เนี่ยเหยื่อผมติดอยู่
เอาอีกตัว ขายขายนะเป็นนะลอง
โอ้โหกระดี่ต้อมบิบทำงานอีกแล้วนะครับเพื่อนๆโอ้โหมันกินอยู่นอกจริงๆด้วย
มีสองตัว
นี่ครับ คันไบซัน เอ็กซ์ สาม นะครับผมกับลอก Spider X นะครับผม
เสร็จแล้วลอง
กระสูบเขาแหลมนะฮะ กับกระดี่ต้อมบิบ แวะซื้อได้ที่ตลาดทองผาภูมินะครับมีขายอยู่
ขายขายติดต่อผมมาก็ได้โอ
ครับอ๋อติดอ๋อเจ้าของเหยื่ออยู่นี่อ๋อติดติดติดต่ออ่าต้อมนะครับผมคุณต้อมนะครับ
้ คุยนะเบิร์ดได้
อย่ามาขิงผมนะ อ้าวหลุดหลุดพอดี นี่ครับ ผมว่า เป็นปลาไซส์ที่แบบสวยนะครับผมเพราะว่ามันโฉบแล้วมันดีมากครับเพื่อนๆ
เหยียบ ปับปับปับเด้อ สามตัว
สามตัวแล้ว
ถือว่าถือว่าประสบความสำเร็จไหมเนี่ย
มากับไต่ต้อมหายห่วงครับผม